สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันใน Solo Leveling นะครับผม โดย part ก่อนหน้านี่ไอตี๋หน้าจืดกับปาร์ตี้เนี่ยก็ได้เข้าไปใน raid dungeon แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็น raid dungeon rank D นะครับผม แล้วก็ได้พบกับ dungeon หลังสอนหลัง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปกลับมารับชมต่อได้เลยครับผม นี่คือ The Gate อุโมงค์ที่เชื่อมจากต่างโลกมายังโลกของเรา เรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อนหลังจาก The Gate ปรากฏอันแรก โลกได้เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์มากมาย หนึ่งในปรากฏการณ์นั้นก็คือ Hunter Hunter ก็คือคนธรรมดานี่แหละที่ได้รับการปลุกพลังหรือเราเรียกว่า Awake นะครับผม ความแข็งแกร่งของพวกเขาเนี่ยก็จะอยู่เหมือนเดิม ภายหลังได้รับการ Awake จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ และไอตี๋หน้าจืดก็เช่นเดียวกัน ได้กลายมาเป็น Hunter โดยการที่ได้รับการ Awake แต่ได้รับการ Awake แค่อยู่เพียง rank E เท่านั้น ความแข็งแกร่งสูงกว่าคนทั่วไปแค่นิดเดียว และก็ต่างจาก Hunter rank อื่นๆ มากโข และใครก็ตามที่ได้รับพลังนี้จะสามารถข้าม The Gate เพื่อไปทำลาย monster ที่อยู่ใน gate นั้นได้ แต่ในบางครั้งสิ่งที่ The Gate นำมาให้คุณพบเจอก็คือลางร้าย ความสิ้นหวัง แล้วก็มี monster บ้าคลั่งที่หลุดมาจากไหนไม่รู้ และภาพก็ตัดกลับมาที่ตาสบตาระหว่างเทพีเสรีภาพกับไอ้พระเอกหน้าจืด หลังจากไอ้ตีมันผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้ง มันก็รู้ได้ทันทีว่าในครั้งนี้มันไม่ธรรมดา หลังจากที่ทุกคนกำลังช็อกกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แววตาของไอ้เทพีเสรีภาพมันก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที พระเอกสัมผัสได้ถึงลางร้ายเลยรีบตะโกนให้บอกทุกคนหมอบลงเดี๋ยวนี้ พอทุกคนหันกลับมาก็เห็นลำแสงที่กำลังพุ่งออกมาจากแววตาของไอ้เทพีเสรีภาพ และไอ้ตีก็ใช้ skill พระเอกรีบกดจูฮีที่กำลังนั่งช็อกอยู่ให้หมอบลงหลบลำแสงนั้น ลำแสงกำลังพุ่งตรงไปยังกลุ่มปาร์ตี้พระเอกอยู่ ทุกคนกระโดดหนีตายกันจ้าละหวั่น รู้ตัวอีกทีก็พื้นโหว่เป็นแนวยาวเรียบร้อยแล้วไอ้ฮันเตอร์แบ็กคุณลุงคิมก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยจะโอเค แต่อยู่ๆก็มีผู้หญิงกรี๊ดขึ้นมาแล้วก็เห็นมือใครก็ไม่รู้ตกอยู่ที่พื้นฮันเตอร์แบ็กก็บอกขึ้นมาว่าบางคนไม่รอดแฮะ คุณลุงคิมก็บอกว่าฉันก็เกือบไม่รอดเหมือนกันเนี่ย ถ้าไม่ได้ไอ้ตี๋หน้าจืดตะโกนบอกเนี่ยเราก็คงโดนกวาดเรียบเรียบร้อยแล้ว พระเอกก็รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็มองเห็นจูฮีเนี่ยสติแตกไปเรียบร้อยแล้วฮันเตอร์ซองก็ตะโกนว่าอย่ายืนขึ้นมาอยู่กับที่เอาไว้ก่อน ถ้าเรายืนเนี่ยมันจะโจมตีเราอีกครั้งหนึ่งนะ ทุกคนก็เชื่อฟังคำสั่งคุณซองแต่โดยดี หลังจากนั้นฮันเตอร์ซองก็ขยับขยับมาหาพระเอกแล้วก็บอกว่าฝากจูฮีด้วยเพราะว่าจูฮีเนี่ยไม่สามารถรับมือกับความกลัวได้เท่าไหร่ถึงแม้เธอจะเป็น healer rank B เธอก็เลือกที่จะลงแต่ raid พื้นฐานง่ายๆ แต่ที่นี่ดูยังไงก็ไม่ใช่ raid พื้นฐาน แต่ทุกคนที่รอดอยู่ตอนเนี้ยก็คือคนที่ฟังเสียงของนายนะต้องขอบคุณนายจริงๆเนี่ยพระเอกมันก็เลยได้ถ่อมตัวแล้วบอกว่าผมก็แค่รู้สึกถึงอันตรายเฉยๆครับเลยตะโกนบอกทุกคนพูดไปพูดมาไอ้ตีก็สังเกตเห็นบางอย่างแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยคุณลุงซองแม่งกลายเป็นเด็กไอ้ด้วยมาแล้วนี่หว่า คุณลุงซองก็บอกให้พระเอกมาช่วยห้ามเลือดหน่อยแล้วก็ถามพระเอกว่าไอ้เจ้านั่นอ่ะมันอยู่ rank อะไร พระเอกมันก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่เคยลง raid ที่สูงกว่า rank D มาก่อนเลยแต่คุณลุงซองมันก็เลยบอกว่าหลังจากที่ฉันเคยมีประสบการณ์ในการลง raid rank B มาแล้ว2ครั้งเนี่ยฉันบอกได้เลยว่าสถานที่แห่งเนี้ยเหนือกว่า dungeon rank B ซะอีก ฉันว่ามันอาจจะเป็น monster rank A ไม่สิอาจจะเป็น monster rank S ไปเลยก็ได้ และตอนที่ฉันได้อ่านศิลาจารึกที่วางอยู่ตรงนั้นว่าด้วยเรื่องบทบัญญัติวิหารคาเทนอน ขั้นแรกมันให้บูชาพระองค์ ขั้นที่สองก็ให้สรรเสริญพระองค์ และขั้นสุดท้ายก็คือจงพิสูจน์ศรัทธาของเจ้า หากมันผู้ใดไม่ทำตาม มันผู้นั้นจะไม่มีวันกลับไปอย่างมีชีวิต มันเขียนเอาไว้แบบนี้ พระเอกมันก็เลยถามขึ้นมาว่าคุณซอง พระองค์ที่ว่าหมายถึงไอ้เทพีเสรีภาพนี่ใช่ไหมครับเนี่ย และไอ้ตีมันก็ถามคุณซองว่าคุณยังไหวไหมเนี่ยเลือดมันออกไม่หยุดเลยเนี่ย คุณซองมันก็บอกว่าตอนนี้เราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะบ้าจริงๆเลย ฉันเอา healer มาแค่3คนเพราะคิดว่า dungeon จะจบอย่างรวดเร็ว แต่การโจมตีของไอ้ monster ตัวนั้นเนี่ยมันช่างโหดร้ายจริงๆ ยิงลำแสงมาทีเดียวแม้กระทั่งศพก็ยังไม่เหลือเลย บางคนในปาร์ตี้เราเนี่ยถึงกับเสียสติไปหมดแล้วเนี่ย แม้กระทั่งจูฮีที่เป็นถึง healer rank B เนี่ย แต่เธอก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน หวังจะให้เธอมา heal ในยามนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากเลย ฉันว่าพวกเราควรจะอยู่นิ่งๆเอาไว้ก่อนนะ แล้วรอสถานการณ์เป็นใจกว่านี้แล้วเราค่อยลองวิ่งหนีดู ถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่ายก็เถอะ ตอนนี้ทุกคนในปาร์ตี้ก็ต่างกันสะบักสะบอมแล้วก็บ่นอยู่ว่านี่มัน dungeon rank D เองนะ แค่ rank D เองเนี่ยนะ และไอ้พระเอกมันก็คิดกับตัวเองว่าอย่างที่คุณซองบอกแหละ เราโดนโจมตีแน่ถ้าเราเคลื่อนไหว ถึงจะโชคดีรอดลำแสงไปได้แต่เราต้องไปเจอกับไอ้รูปปั้นที่เฝ้าประตูนี้อีก พวกมันตั้งใจจะไม่ให้เราออกไปได้เลยสินะ สักพักก็มีไอ้ตัวประกอบตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ยอมตายแบบนี้แน่ ในที่สุดฉันก็จะเข้ากิลด์ใหญ่ได้แล้ว ฉันจะมาตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ไอ้ตัวประกอบมันก็ทำท่าจะพุ่งไปที่ประตู ฮันเตอร์ซองก็เลยรีบตะโกนบอกว่านายทำอะไรอ่ะอย่าขยับนะเว้ย มันก็กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามันมั่นใจในความเร็วของมันน่ะ มันจะมุ่งไปที่ประตูในชั่วพริบตา ระหว่างนั้นตาของเทพีเสรีภาพมันก็ส่องสว่างขึ้นมา แล้วก็เป็นอย่างที่ไอ้ตัวประกอบมันบอกจริงๆว่าชั่วพริบตา ชั่วพริบตาเดียวไอ้ตัวประกอบมันก็เหลือแต่ขาอย่างเดียวละ ทุกคนก็ต่างตกใจและส่งเสียงร้องออกมากัน ไอ้ตีมันก็กัดฟันและยอมรับชะตากรรมว่าพวกมันเนี่ยอยากฆ่าเราตอนไหนเลยก็ได้นี่หว่า แต่เหมือนไอ้ตี๋หน้าจืดมันจะคิดอะไรขึ้นมาได้แล้วมันก็เลยหันไปถามฮันเตอร์ซองว่าถ้ามันกวาดเราทิ้งได้ทันทีทำไมมันถึงไม่ทำฮันเตอร์ซองก็สนับสนุนว่าเออนั่นสินะแล้วทำไมมันถึงมันไม่ฆ่าหรือว่าห้องนี้ monster มันตาบอดอย่างนั้นเหรอรูปปั้นหน้าประตูนั่นที่จะโจมตีคนที่เข้าใกล้ประตูแล้วก็ไอเทพีเสรีภาพที่จะยิงลำแสงเมื่อมีใครขยับ พวกมันโจมตีกันเป็นรูปแบบและก็เหมือนไอตี๋หน้าจืดจะตรัสรู้ได้ว่าห้องนี้มันน่าจะต้องมีกฎอย่างแน่นอนมันก็เลยรีบหันไปหารูปปั้นที่ถือป้ายแผ่นจารึกบทวิหารคาเทนอน ใช่แล้วนั่นแหละไอตีรีบหันไปถามคุณซองว่าบทบัญญัติแรกเขียนไว้ว่ายังไงนะครับคุณซองก็ทำหน้างงๆแล้วก็บอกว่าเออบทบัญญัติเหรอขั้นแรกมันเขียนว่าให้บูชาพระองค์นะสักพักหนึ่งไอ้ตีมันก็ทำท่าจะลุกขึ้นมาฮันเตอร์ซองก็ตกใจว่าเฮ้ยนายลุกขึ้นมาทำไมเนี่ยไอ้นี่มันก็เลยพูดต่อว่า dungeon มันมีกฎอยู่นะครับผมถ้าผมเข้าใจถูกเนี่ยและไอ้ตีมันก็เขย่งตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงฮันเตอร์ซองก็ยิ่งตะโกนไปอีกว่านายจะบ้าไปแล้วเหรอไงพอลุกขึ้นยืนได้ไอ้ตี๋หน้าจืดก็เริ่มจะเดินออกจากตรงจุดนั้นและตาของเทพีเสรีภาพก็เริ่มส่องประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเห็นดังนั้นไอ้ตีก็เลยก้มตัวหลบลงไปทันทีเสียงหัวใจสั่นไหวดังอยู่ภายในตัวของพระเอกและก็ทำให้เขาตระหนักขึ้นได้ว่ามันจะเริ่มโจมตีเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับระดับความสูงนั่นเองตอนนี้เข้าใจความหมายของบทบัญญัติแรกเรียบร้อยแล้วแล้วก็หันไปตะโกนบอกทุกคนว่าทุกคนให้ก้มกราบรูปปั้นเดี๋ยวนี้นะลุงคิมกับฮันเตอร์แบ็กก็หันกลับไปด่าพระเอกว่าซงจินวูนายเสียสติไปแล้วเหรอวะให้พวกเราไปกราบรูปปั้นบ้าเพื่ออะไรวะเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนจะมีฮันเตอร์ซองคนเดียวที่ดึงสติเอาไว้อยู่แล้วก็หันไปถามไอ้พระเอกว่านายคิดออกแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกมันก็ตอบด้วยสีหน้ามั่นใจว่าครับไอ้เทพีเสรีภาพเนี่ยมันจะโจมตีถ้าเราเคลื่อนไหวในระดับที่สูงและก่อนหน้านี้ที่มันไม่โจมตีเราเพราะพวกเราก้มลงต่ำพอ คำว่าบูชาพระองค์ก็หมายถึงให้เราก้มหัวบูชามันนี่แหละครับฮันเตอร์ซองก็ถามกลับไปว่ามึงไม่ได้มั่วใช่ไหมเนี่ยพระเอกก็ตอบว่าก็น่าจะใช่นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าฮันเตอร์ซองก็จะยอมรับวิธีของพระเอกเพราะว่าก็ดูเหมือนจะไม่มีทางอื่นอะไรแล้วและทุกๆคนก็ก้มกราบเทพีเสรีภาพตามคำแนะนำของพระเอกและระหว่างก้มกราบทุกคนก็คิดในใจว่าเราจะรอดออกไปจากที่นี่ด้วยการก้มกราบไอ้รูปปั้นนี้จริงๆเหรอวะเนี่ยไม่นานนักท่าทีของรูปปั้นก็เปลี่ยนไปจากที่อยู่หน้านิ่งๆก็แสยะยิ้มออกมาด้วยความสยดสยองหลังจากนั้นไอ้รูปปั้นมันก็โจมตีมั่วซั่วเลยทำให้ทุกคนคิดว่ามันโจมตีมากี่ครั้งกันแล้วนะตอนนี้เหลือรอดกันกี่คนแล้วเนี่ยพวกเราจะต้องอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนนะต่างคนต่างไม่มีใครกล้าเงยหน้าขึ้นมาดูจนเวลาผ่านไปสักพักฮันเตอร์แบ็กมันก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกว่าดูเหมือนมันจะหยุดโจมตีแล้วนะพูดจบฮันเตอร์แบ็กมันก็ลุกขึ้นมายืนดูสิเห็นไหมมันไม่โจมตีเราแล้วทุกคนเห็นดังนั้นก็เลยร้องตะโกนออกมาว่าเฮ้ยจริงด้วยมันไม่ทำอะไรแล้วจบแล้วใช่ไหมเนี่ยเรารอดแล้วใช่ไหมเนี่ยเรายังมีชีวิตอยู่เนาะแล้วก็เหมือนจะมีแต่ไอตี๋หน้าจืดคนเดียวที่ลางสังหรณ์มันบอกว่ามันน่าจะยังไม่จบ ไม่นานนักก็มีเสียงแผ่นดินไหวดังครืนทุกคนก็ต่างตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้รูปปั้นที่มันนั่งอยู่เนี่ยมันก็กำลังลุกขึ้นยืนขึ้นมาเท้าก้าวออกมาเหยียบพื้นดังปั้งทุกคนเห็นดังนั้นก็เลยตัดพ้อว่าเฮ้ยเดี๋ยวสิมันยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราต้องต่อสู้กับไอ้รูปปั้นบ้านี่เนี่ยฮันเตอร์ซองก็เลยรีบหันไปถามว่าซ่งจินวูนายมีแผนอื่นไหมเนี่ยไอ้พระเอกมันก็ตะกุกตะกักแล้วก็บอกว่าผมก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันไอ้รูปปั้นมันก็เริ่มก้าวเข้ามาหาทุกคนทีละน้อยทีละน้อยอยู่ๆไอ้พระเอกมันก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนครับใน dungeon นี้มันมีกฎของมันอยู่นะขั้นแรกคือบูชาพระองค์ที่เราก้มหัวเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วแต่ขั้นที่สองอ่ะมันบอกว่าให้เราสรรเสริญพระองค์นั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญทุกคนก็ยืนงงกันเป็นไก่ตาแตกว่าจะสรรเสริญยังไงวะเนี่ยไม่นานนะก็จะมีผู้ชายผมยาวเดินออกมาแล้วก็บอกว่าฉันจะลองเองฉันเป็นคณะประสานเสียงที่โบสถ์เรื่องร้องเพลงและสรรเสริญเนี่ยฉันทำได้พูดจบไอ้หนุ่มผมยาวก็เดินออกไปเผชิญหน้ากับรูปปั้นแล้วก็เริ่มสวดภาวนาทันทีสัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยฮันเตอร์คิมกับฮันเตอร์แบ็กก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยเหมือนมันจะเคลื่อนไหวช้าลงแล้วเนี่ยมันได้ผลใช่ไหมเนี่ยบทสวดก็ดำเนินต่อไปสุขีอัตตานังปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด